โคตรเยอะ
อืมอืม
มาเล่นอย่ายืนนิ่ง
อืม วันๆเล่นแต่โทรศัพท์เนาะ อืม
อย่าที่ ทำแค่คนเดียวสิเพื่อน
โอ้ยก็ฉันอะท้องจะไปทำอะไรได้เหรอ
สองคนเอ้ยมาสี่คนอยู่
อืม โอ้ยฉันรู้สึกจะคลอดงั้นเราไปโรงพยาบาลกันเถอะ <coughs> หลังจากที่คลอดลูกเสร็จ เฮ้ยลูกร้องเหรอ อืม
เอาไงคือเราไม่อยากให้มันวิ่งเลยนะ
ลูกแม่อยู่ไหนแม่แม่แม่ เฮ้ย หายได้ไงอ่ะ
เอาสองดีกว่า
เออมาอืม โอ้เฮ้ยยังร้องอยู่นี่อืมแม่แม่แม่อยู่ไหนแม่แม่ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไร
ตัวอย่างนี้เพื่อนเรา
เอามาอ๋อลูกอ๋อ อ๋ออืม
ขอหน่อย
พอวันถัดมา
ฮะ หูฟังเหรอคะ
อืมวันถัดมา
หูฟังม้าอยู่ไหนอะ
นี่วันถัดมา
ม้าจะเอาหูฟังสีเขียวหรือสีฟ้า
กดเข้าไป คุณ ผมไปทำงานแล้วนะ ฮะ โอเค เดี๋ยวเลี้ยงลูกเอง อืมรู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้เลย
เมื่อกี้มันจะถือปืนยิงอยู่เลย
ไปดีกว่า ลูกจ้าลูกอยู่ เดี๋ยวลูกอะมานอนตรงนี้ก่อนนะนี่
อยู่ข้างในอะตานี้เราให้เธอฆ่าตานี้เราให้
ถ้าง่วงก็นอนนะลูก เดี๋ยวแม่ขอไปเล่นโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ไป
อืม
เราจะเล่นปามีดรอแล้วเนี่ย
นั่งเล่นตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ย นั่งเล่นโทรศัพท์
เออนั่นแหละ
อืม สนุกเหมือนกันนะเนี่ย แม่แม่แม่ แม่ อืม โอ้ย โอ้ย ลูกร้องใหญ่เลย ลูกเงียบๆหน่อยแม่จะเล่นโทรศัพท์นะ โอ้ย แบบนี้ลูกร้องใหญ่ต้องใส่หูฟังแล้ว อืมใส่เลย
วันเล่นสี่สี่ไปสี่สี่
อืม
วันเล่นมาสี่สี่
แล้วก็ เล่นโทรศัพท์ต่อ อืม
มาไม่ทันโว้ย
อืม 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 ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไหนดูเวลาสิ ไหนขอดูเวลาหน่อย <coughs> โอ้ยไม่ใช่ถอนหายใจ
ไม่ไหวแล้วเว้ยอุ้ย
ฮะ อื
เบคอนจะอยู่นี่
ม สามทุ่ม เฮ้ย แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ เก็บหูฟังก่อนนะ เดี๋ยวนะ เอาโทรศัพท์วางไว้นี่ก่อน แล้วฉันต้องเก็บหูฟัง โอ้ยแล้วลูกฉันจะทำเป็นยังไงเนี่ย นมก็ยังไม่ได้ให้เลย เฮ้ย แบบนี้ลูกคงไม่เป็นไรหรอกนะ ไหนไปดูลูกสิ ลูกจ๊ะ ฮะ ลูกเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ถ้า
แมวอย่าทิ้งเพื่อนดิวาเลน
ถ้าสามีฉันรู้ฉันต้องโดนด่าแน่เลยอ่ะ
โอ้ โปชัดๆเอ็งโปปะน่ะ
อืม กลับมาแล้ว เฮ้ย สามีกลับมา ฉันต้องเอาศพลูกไปซ่อนก่อน เดี๋ยวต้อง อืม มาแล้ว คุณลูกล่ะ เออ เออ เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้สิ อืม
โป
คุณลูกอ่ะ
เบคอนโป
ไปเข้าห้องน้ำ เฮ้ย ฉันอ่ะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวลูกก็หายไปเลยอ่ะ ฮะ
อืมไม่กล้าชัด
ฮะ อืม โอ้ย ฉันจะแจ้งแจ้งตำรวจ
วาเลนวาเลนโดนโดน
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน นี่
เย้ ไม่
คุณ
ออก
คุณอย่าแจ้งตำรวจนะ
เดี๋ยว นี่ เราจะไปเล่นยิงปืนอีกแบบนึงแล้วโหลดแล้ว
อืม แม่มีอะไรปิดบังพ่อหรือเปล่า ฮะ คือลูกเราตายแล
ทาวเวอร์อีกแล้วเหร้อไม่เล่นกับเราบ้างอ่ะ
ว ฉันลืมเอานมให้ลูกกินลูกเลยช็อกตาย เธอเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย ไม่เคย เป็นแม่ที่ติดโทรศัพท์นี่
แล้วใครจะช่วยเรายิงอ่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี้อ่ะฉัน ฉันอุตส่าห์ซื้อมาให้เธอแท้ๆ ตอนนี้ฉันจะไม่ให้เธอเล่นอีกต่อไป ฉันจะแจ้งตำรวจ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ แม่ แม่เขาลืมเอานมให้ลูกกิน
มาเล่นกับเรา
ลูกตาย ผมว่าจะมาแจ้งคดีนี้ให้คุณตำรวจจับนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละ
เราอยู่คนเดียว
อืม นี่ฉันแจ้งตำรวจแล้ว วันนี้เราเลิกกัน อืม มันเป็นความผิดของฉัน
เล่นกับเราหน่อยดิ
อืม โอเค ละครก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ เอ้ย เดี๋ยว ยังไม่จบ
เล่นกับเราหน่อย
ศพลูกอยู่ไหน ทำไมลืมหา พอเปิดก็จะเป็น นี่เลยลูก โอเค ก็ขอจบไปแค่นี้แหละ ไม่อยากทำละ แค่นี้นะ